สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่มิ้ลกี้อีกแล้วนะคะ พี่เชื่อว่าคนที่มาดูคลิปพี่เนี่ย ส่วนใหญ่ต้องอยู่ในวัยเรียนกันใช่ไหมล่ะ เมื่ออยู่ในวัยเรียน เครื่องเขียนอุปกรณ์การเรียนเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก วันนี้พี่ก็เลยจะมารีวิว เครื่องเขียนราคาไม่เกิน 10 บาทค่ะ มีอะไรบ้างไปชมกันเลย ชดา อันนี้เป็นชุดเครื่องเขียนที่พี่ได้มาในราคาแค่ 6 บาทเท่านั้น ก็จะประกอบไปด้วย ดินสอสองด้าม ยางลบกบเหลาดินสอแล้วก็ไม้บรรทัดนะคะไหนขอลองดูซิว่าดินสอเนี่ยมันเขียนดีหรือเปล่า เขาไม่ได้เหลาดินสอมาให้เรานะคะนี่เราต้องเหลาเองนะ พี่เหลาเสร็จแล้วนะคะน้องๆ เดี๋ยวพี่ลองเขียนดูนะว่าสีดินสอเนี่ยมันเข้มดีหรือเปล่า นี่เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ แต่พี่ติดใจตรงไม้บรรทัดนี่สิ ดูสิคะน้องๆ มันจะอ่อนปวกเปียกไปไหนเนี่ย ต่อไปนะคะเป็นยางลบรูปดาวค่ะ อันนี้พี่ได้มาในราคาแค่ 1 บาทเท่านั้น เดี๋ยวมาลองลบดูนะ ว่ามันจะดีหรือเปล่า นี่นะคะน้องๆ พี่ลองลบดูแล้ว พี่ว่ามันลบไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อ่ะดูดิ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นปากกาไฮไลท์นะ พี่ซื้อมาในราคาแค่ 8 บาทเท่านั้น ได้ตั้ง 6 ด้ามแน่ เดี๋ยวพี่ลองใช้ให้ดูนะคะ นี่นะคะน้องๆ พี่ว่าสีมันก็ไม่ได้อ่อนมากนะ ก็ถือว่าสมราคาอยู่ ซื้อมาแค่ 8 บาทเอง ต่อไปนะคะ เป็นปากกาลบคำผิดแบบเทปนะคะ อันนี้พี่ซื้อมาในราคาแค่ 10 บาทเท่านั้น พี่จะลองลบไอ้สีที่พี่ขีดไว้นี่นะคะ นี่นะคะ ลบเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ กล่องนี้ก็ไม่เชิงเป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนสักเท่าไหร่ เพราะข้างในมันเป็นพวกช้อนตะเกียบอะไรแบบเนี้ย นี่เลย แต่พี่ว่ากล่องอันเนี้ยสามารถเอามาทำเป็นกล่องดินสอได้นะคะ พี่ซื้อมาในราคาแค่ 9 บาทเอง เดี๋ยวพี่เอาดินสอมาใส่นะคะ นี่เลยค่ะ กบเหลาดินสอนะคะ อันนี้พี่ซื้อมาในราคาแค่ 10 บาทเท่านั้น แต่ข้อดีของมันก็คือมันมีที่ครอบด้วย เวลาเหลาดินสอเนี่ยขี้ดินสอมันจะได้ไม่ต้องเลอะไง นี่ไงคะทุกคนขี้ดินสอมันก็จะอยู่ข้างในแบบนี้นะ อันนี้เป็นโพสต์อิทนะคะ ราคาแค่7 บาทเท่านั้น นี่เลยค่ะทุกคนมีหลายสีเลยดูดิ นี่ก็โพสต์อิทเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่ซื้อมาในราคาแค่1 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน อันนี้เป็นสมุดจิ๋วนะคะ พี่ซื้อมาในราคาแค่2 บาทค่ะ นี่เลยมันก็มีหลายหน้าอยู่นะ อันนี้คือกรรไกรสีชมพูฟุ้งฟิงน่ารักมากเลย มาดูนะว่ามันจะคมหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ลองตัดให้ดูนะ เฮ้ย9 บาทเดี๋ยวว่านะ ดีอยู่ อันนี้เป็นเทปนะคะ ราคาแค่1 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ลายมันก็สวยอยู่นะทุกคน เอาไว้ติดสมุดแบบตกแต่งอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่เป็นกระดาษลายเส้นนะคะ ราคาแค่10 บาทเท่านั้นค่ะ นี่เลยค่ะ ได้มาตั้ง3 อันแน่ นี่เลย10 บาทจุกๆ คุ้มๆเลยนะคะ ลายของน้องก็จะน่ารักมากเลยดูสิ เอาไว้พับดาวนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วดาวน้อยของพี่ ส่วนอันนี้นะคะเป็นกระเป๋านะคะ เอาไว้ใส่ปากกายางลบดินสอก็ได้ พี่ซื้อมาในราคาแค่1 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้บรรทัดเลขาคณิตนะคะ ได้มา4 อันนะคะ ราคาแค่9 บาทเท่านั้น ส่วนอันนี้นะคะเป็นแม็กเย็บกระดาษจิ๋วนะคะ พี่ซื้อมาในราคาแค่8 บาทเท่านั้น นี่เลยมันก็จะแถมลูกแม็กมาให้ด้วยนะ มันจิ๋วมากเลยค่ะทุกคนดูสิ เขาให้ลูกแม็กมาแค่นี้นะคะ2 อัน นี่นะคะ พี่ลองเอาแม็กมาเย็บกระดาษดูแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลย อันนี้เป็นสติกเกอร์แสดงสีหน้าต่างๆนะคะ ราคาแค่1 บาทค่ะ อันนี้เป็นเทปผ้านะคะ เอาไว้พันนิ้วมือ เวลาที่เราเขียนหนังสือนานๆเนี่ยจะได้ไม่เจ็บมือมาก พี่ซื้อมาในราคาแค่10 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะพันแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็สามารถเขียนหนังสือได้โดยไม่ต้องกลัวเจ็บมือ ไม่ว่าการบ้านจะเยอะแค่ไหน เราก็สู้ตายค่ะทุกคน อันนี้เป็นกาวแท่งนะคะ ราคาแค่3 บาทค่ะ ดูสิว่ามันจะติดทนนานหรือเปล่า ดึงออกมาขาดเลยอะพี่ก็ถือว่ามันติดดีอยู่นะคะเนี่ย อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบ die-cut นะคะ พี่ซื้อมาในราคา 5 บาทค่ะ นี่นะคะก็จะได้น้องมา 3 แผ่นนะคะ น้องก็จะเหมาะเอาไว้ติดสมุดหนังสือตกแต่งแบบน่ารักน่ารักนะคะ นี่ก็จะติดแบบสมุดน่ารักน่ารักแบบนี้ อันนี้เป็นปากกา marker นะคะ กันน้ำแล้วก็แห้งเร็ว พี่ซื้อมาสีแดงแล้วก็สีดำค่ะ นี่เลยนะคะ พี่ลองเขียนดูแล้ว ราคาด้ามละ 2 บาทเท่านั้น พี่ว่ามันใช้ดีเลยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นทรายระบายสีนะคะ พี่ซื้อมา 3 แบบเลย อันเล็ก 1 บาท อันกลาง 2 บาท อันใหญ่ 3 บาทค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมีทรายแถมมาให้ด้วยนะ แล้วเขาก็จะมีรูปตัวอย่างมาให้ด้วยนะคะ เราก็ระบายตามรูปที่เขาให้มาเลย นี่ไม้บรรทัดนะคะ ราคาแค่ 2 บาทค่ะ ก็จะดูแข็งแรงนะคะ มีความทนทาน อันเล็กพกพาง่ายค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นมีดคัตเตอร์จิ๋วนะคะ ราคาแค่ 6 บาทค่ะ นี่เลย ใบมีดมันก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือการ์ดนะคะ ราคาแค่ 1 บาทค่ะ นี่ภาพก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะ เอาไว้เขียนความในใจบอกรักคนที่แอบชอบนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่ดูคลิปพี่จนจบ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมไปกดติดตามล่ะ และอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย